สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมอนางไหมอีกเช่นเคยนะคะ เราจะมาทำ random กันในหัวข้อเรื่องที่ว่าอัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณใน ตอนนี้ Page of Wands เขาหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ใช่เขาหมายถึง ความรู้สึกของเขาอัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะมันเหมือนกับว่าเขาว่าตกหลุมรักคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าหมายหมายถึงว่าคิดถึงคุณก็คิดถึงแล้วคิดถึงอีกอยากจะเจอคุณก็อยากเจอแล้วอยากเจออีกแบบพอเห็นคุณในโซเชียลก็ตกหลุมรักคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ The Emperor แต่ว่าเขาไม่สามารถแสดงออกในความรู้สึกได้เพราะเขานะ อุ้ยดูสิคุณ Two of Cups เขารักคุณเขาไม่สามารถแสดงออกความรู้สึกที่มีต่อคุณได้เพราะว่ามีหน้าที่อยู่เหนือหัวใจ เขารักคุณนะเขารักคุณว้าวฟินว้าววังทำไมฟินแบบนี้เนี่ยอัปเดตความรู้สึกของเขาทำไมฟินจัง เขารักคุณแบบ romantic love เขาส่องคุณ แล้วเขาก็ตกหลุมรักคุณอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาคิดถึงคุณเขาก็คิดถึงอีกคิดถึงคิดถึงคิดถึงอยู่นั่นเองแต่สถานการณ์บอกความรู้สึกไม่ได้เพราะมีหน้าที่อยู่เหนือหัวใจว้าวคุณทำไมไพ่ดีอย่างนี้คนของคุณเขารู้สึกว่าเขารักคุณเขามีความสุข มันเป็นพลังงานของความสุขอ่ะคุณแม่หมอก็เลยพลอยมีความสุขไปด้วยนะ Three of Wands แต่ว่านะอืม Three of Wands นี่หมายถึงการรอคอยการส่องการดูการอะไรดูลาดเลาก่อนขอดูก่อนว่ามันเป็นยังไงต่อไปอะไรทำไมแต่อัปเดตความรู้สึกของเขาคือตอนนี้มันเป็นความรักเขารักคุณเขารักคุณจริงๆนะอุ้ยนี่เห็นไหมเขาคิดมากในความสัมพันธ์เพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมี commitment ซีเรียสจริงจังอยู่แล้วก็เลยต้องตัดอกตัดใจนะแต่ว่าคือหมายถึงว่า ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมี commitment แล้วเนี่ยหมายถึงว่า เขาเองก็ต้องแบบ เก็บคุณไว้อยู่ในใจเครียดเขาส่องคุณเขาก็คิดว่าคุณมีใครแล้วหรือมีทั้งคู่อ่าต่างฝ่ายต่างมี commitment ซีเรียสจริงจังแต่อาจจะยังไม่จบกันนะคนเก่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าอุปสรรคของคุณคุณก็ย่อมรู้ว่ามีปัญหาอะไรแต่ถ้าคุณโสดทั้งคู่เขาไม่มี คุณไม่มีเขาก็คิดว่าคุณน่ะต้องมีคนเข้าหาเยอะเลยเออแบบนี้เขาก็เลยไม่กล้าคุยนะ อืมตัวเขาเองก็อาจจะมีคนรู้สึกแบบ มีคนที่ซีเรียสจริงจังอยู่แล้วนะมันมีพลังงานที่แบบว่าตัวเขาเองก็มีคนที่มีซีเรียสจริงจังอยู่แล้วสี่ไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าเอ่อคิงไม้เท้าแล้วก็เอ่อแปดไม้เท้าเนี่ย มันหมายถึงว่า เขารักคุณเขารู้สึกดีกับคุณ แต่ต่างฝ่ายต่างมี commitment หรือฝ่ายใดมี commitment หรือฝั่งเขามี commitment ซีเรียสจริงจัง หรือถ้าโสดทั้งคู่ไม่มี เขาก็ต้องทำเพื่อครอบครัวของเขา อย่างเช่น พ่อแม่พี่น้องของเขาบริวารของเขาอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยยังไม่สามารถที่จะ action กับคุณในเรื่องของความรักได้ แต่ความอัปเดตความรู้สึกของเขาในตอนนี้เขารักคุณนะ เขารักแบบ romantic love ว้าว และอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แต่มันมีหน้าที่อยู่เหนือหัวใจอย่างว่าแหละนะ ออกมาย้ำนะ ก็เลย ก็เลยคุยกับคุณในเรื่องของความรักไม่ได้ อา คุยกับเรื่องของคุณ คุยกับคุณในเรื่องของความรักแบบจีบคุณน่ะไม่ได้ เออ มันก็คุยกันไปตามหน้าที่นั่นแหละนะ อืม แต่เขาก็อยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะ เขาโหยหาคุณนะ เขาอยากได้รับความรักความสุขจากคุณ นี่เห็นไหม The Star เขาชอบคุณมาก ๆ เลยทีเดียว เขารักคุณมาก ๆ มันเป็นความรัก อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็คือเขารักคุณนั่นแหละ แต่ไม่สามารถ action อะไรได้ แงแงแงนะแม่หมอก็แบบตอนแรกแหมออกมาอย่างดีเลยเนาะเออออกมาอย่างดีเลยแบบฟินเวอร์เลย พอตอนหลังจบสุดท้ายแบบไม่ค่อยสวยน่ะ เออจะมาดูซิมาอัปเดตความรู้สึกของเขาด้วยไพ่ฟังใจอีกก็แล้วกันนะจ๊ะ อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ ด้วยไพ่ฟังใจนะจ๊ะ อือแหม ดีตอนท้ายนะ อืม แต่มาตายตอนจบ action ไม่ได้น่ะ เอามาดูซิฟังใจเขานะ อัปเดตความรู้สึกของเขา ในตอนนี้ที่มีต่อคุณนะคะโอ้เนี่ย มันแบบคล้าย ๆ กับว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีอุปสรรคมีปัญหาเนาะเนี่ย มันเป็นร่มสีเทาไม่สามารถที่จะ action อะไรได้ ทั้งๆที่เขาอยากจะ action กับคุณมาก ๆ เลย ในเรื่องของความรักเขาชอบคุณมาก ๆ เลย เขาอยากกอดคุณ เขาโหยหาความรักความอบอุ่นจากคุณ เขารักคุณจริง ๆ เนี่ยรัก รักจริง ๆน่ะคุณ เขารักคุณ เป็นรักโรแมนติก แล้วเขาก็เครียดมากในความสัมพันธ์นี้ เขาอยาก action กับคุณในเรื่องของความรัก อยากได้โอบกอดซึ่งกันและกัน หลับตาก็เห็นแต่หน้าคุณ หน้าคุณมาลอยอยู่ที่โสตประสาทของเขา เขาคิดถึงคุณตลอด คิดถึงคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาหลงรักคุณตลอด เขาหลงรักคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเขาก็โหยหาอ้อมกอดจากคุณ โหยหาความรักจากคุณ เขาอยากเป็นคู่รักของคุณ แงแงแงนะ เอาเรามาดูซิว่า แล้วต่อไปนะ อือฮึต่อไป ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรด้วยไพ่ Oracles นะ อื ต่อไปความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรล่ะ ในเมื่อคุณกับเขารักกันแน่คุณก็ต้องรักเขาอยู่แล้ว ไม่งั้นคุณไม่มาดูหรอกใช่ไหม topic นี้ topic topic นี้ คุณก็ต้องรักเขาอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยอัปเดตความรู้สึกของเขาคือตอนนี้เขาเขารักเราแล้วอะแต่เออไม่ใช่เราเซ่เอ้ยจะไปรวมแม่หมอด้วยทำไม ก็คือเขารักคุณแล้วเนี่ย แล้วความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไป เพราะเป็น action ไม่ได้ใช่ไหมเออมาดูซิความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปอู้ก็ยังแบบ off off on on อยู่นะ หมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้บอกความรู้สึกเหมือนเดิม แต่คุณกับเขาอะแบบก็จะมีความแบบคล้ายๆ แบบก็รักกันอยู่ตลอดนะอุ้ยมี commitment ด้วย มี commitment ในความแบบความลับอะคุณคุณกับเขามี commitment ซึ่งกันและกันในจิตวิญญาณในความคิดความรู้สึกความแบบโหยหาซึ่งกันและกันแต่ไม่ได้บอกเปิดเผยไม่ได้ อาจจะเป็นคนในความลับของกันและกันได้อยู่นะ เพราะมันเป็นแบบรักกันแบบเออเป็นครอบเป็นครัวนะ รักกันแบบมีความสุขมีการแบบเอ่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกื้อกูลเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไปเอ้ยไม่ใช่นิมิตกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะ แต่ว่า take action ในเรื่องของความรักและเปิดเผยที่จะเป็นครอบเป็นครัวกันไม่ได้ เพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีครอบมีครัวอยู่แล้วนะ หรืออาจจะเป็นครอบครัวที่แบบเป็นพ่อแม่พี่ป้าน้าอาพี่น้องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเออก็เลยยังไม่สามารถ take action กับคุณในเรื่องของความรักได้ ต่างคนต่างก็ต่างคนต่างอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่รักกันรักกัน อืมมาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณ ในวันนี้นะเขาฝากมาบอกอะไรคุณเอาไพ่อะไรดีนะไพ่อะไรดีนะไพ่อะไรดีนะเขาฝากมาบอกอะไรคุณนะด้วยไพ่ love ดีกว่าไพ่ love นะเขาฝากมาบอกอะไรคุณนะอุ้ย I wish to love as always love ฉันอยากจะรัก และรักตลอดไปไปไปนะ You smile make me feel all warm inside รอยยิ้มของคุณทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นเนี่ย เขาก็ต้องการความรักความอบอุ่นจากคุณนะเออ I love and dream of who you are ฉันรักและฝันถึงสิ่งที่คุณเป็น หมายถึงคุณเป็นแบบไหนอย่างไร เขาก็ชอบคุณนั่นเองนะคะ เอาอีก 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 Please let me know even a bit of your thought ขอให้ฉันได้รู้ความคิดคุณสักนิด อืม เขาไม่รู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาอะนะ เขาอยากรู้ อือหือ นะจ๊ะ Between us is the soul connection นี่ไงคุณ ระหว่างเราคือความผูกพันทางจิตวิญญาณเนี่ย ก็คือ action ไม่ได้อะไรไม่ได้ ก็รักกันทางจิตวิญญาณเอานั่นเอง เขาก็เชื่อในเรื่องของความรักทางจิตวิญญาณนะเนี่ยเนาะอืม I wonder which where hidden in those eyes ฉันสงสัยเหลือเกินว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในตาคู่นั้น หมายถึงเขาก็อยากรู้ความรู้สึกของคุณนั่นเองนะคะ ก็จบไปใน random ในวันนี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ จากนางไหมพยิบซีชีชี